สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเปิดเป้ากลางจอแบบนี้นะครับ เวลาเรากดตีมันก็จะตีจากตรงกลางนี้นะครับ เข้าไปที่ Setting ก็เลื่อนไปหา Touch แล้วก็เลื่อนลงมา นี่นะครับ Sprint Control ถ้าเราปิด มันจะไม่มีตรงกลางจอนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ ให้เราไปกดเปิดนะครับ ให้เรามากดเปิด ตรงนี้ แค่นี้นะครับ เราก็จะมีเป้าตรงกลางหน้าจอแบบนี้นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ